ฮ่าฮ่าฉันเดินเล่นจังเลยสนุกจังเลย แกต้องตาย แขนฉัน และแขนฉันก็หักด้วย แขนฉันขาด ตูดฉัน ไม่ดี ไม่ฉันเจ็บ แกทำอะไรเพื่อนฉันฉันจะฆ่าแก จี้ โอเคเดี๋ยวไปเดินเอาโทรศัพท์มาแป๊บ มา1191ตึก เอาล่ะ จะตายได้ชิ สวัสดีครับผมคือตำรวจเหมือนกันนะครับ ตำรวจใครเท่านั้นที่มันเข้าไปจะไปสองคนละ อ๋อนะครับ ใช่ใช่ใช่ฆ่าไปเลย ตำรวจ แกทำอะไรเพื่อฉันเหรอไอ้ตำรวจ ได้ฉันมีปืนกล ย่า เออ ก็ต้องตายไปด้วยนะ มันขี้หยังวะ ไม่เป็นไร ฉันได้สร้างเจ้าตัวนี้มาแล้ว ใช่พอได้เด้ ฉันได้สร้างใจสร้างทางเพื่อจะมาจัดการแกไอ้เชี่ย ทำเราจัดการไปเลยครับ พอท้ายพอเดินไป ใกล้ๆมาแล้วก็ตัวใหญ่เกิน มันตรงนี้มันใหญ่มาก นั่นมันเข็มอะไรน่ะ เอ้ย ดูสิฉันจะเจ็บปวดกี่บาท ฮ่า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  ดีมากดีมากดีมากอะ อะไรวะเนี่ย รถมันเป็นจัดการให้หมด มันได้ไปหมดแล้ว พังหมดแล้ว พังหมดเลย ตอนนี้แมงก็ถูกไอ้เจ้าสามขาต้องได้โจมตีอยู่ ซึ่งมันจะไม่ได้โจมตีเลยนะ เจ้าสามขามั่งมา เจ้าสามขาตอนนี้เป็นเชฟเป็นสร้างนะใหม่ แล้วก็มันทำลายพวกเธอ ใช้อาทิตย์แข็งแรงของเราจะ ทำลายทุกอย่าง ไม่ตัวมันเองก็ทำไม่ได้ พังทลายหมดแล้ว พังหมดแล้ว ห้อง figure มันก็มี figure นี่คือ figure Figure นี่มันบังคับยากไปนะ figure ตัวนี้ figure จะปรับช่าง figure โหดเลย ฉีกขาก็ได้ทำอะไรก็ได้ ใครอยากเลี้ยง ใครอยากเลี้ยงหรอกพอมันได้ยินเสียงก็จะฆ่าเลย คนที่อยากเลี้ยงก็ได้ก็คือ เมลอน กับทองแล้วก็ แบบแค่นี้ที่อยากเลี้ยง ได้ยินเสียงฆ่า บอกเลยว่าฆ่าหมด ฆ่าไม่ฆ่าไม่เหลือซาก ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดี ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดี ไม่นะ แต่ได้ก็เป็นมังกรตัวหนึ่งมา สวัสดีครับผมคือมังกรครับ ง่ำ แล้วก็มี figure เวอร์ชัน ใหม่ figure เวอร์ชันใหม่ figure เวอร์ชันแบบ ของ mod สร้างที่จะเตี้ยกว่าสร้างอีก มันจะเท่ากันเลย เท่ากันระดับ ต่อย นี่ก็เครน รถตุ้ม ก็ ฆ่าคนได้เหมือนกัน แต่ว่าในการฆ่ามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ไง นี่ วิธีการฆ่าคนก็ สะบัดล้นสะบัด นี่ทีเดียวก็จะไม่เหลือซาก
วิธีทำลายก็คือนะคือ ใช้ขานะเราตบ นี่ไงได้ละ ถ้าคนมันก็จะนั่งอยู่เท่านี้มันก็มองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็ โอกาสน้อยที่มันจะเข้าไปได้ เนี่ย โอกาสน้อย วิธีการปกติก็คือแบบนี้กัน เอาแบบนี้ก็ได้นะอยู่ตรงนี้เลย แล้วมัวไป หามัว แล้วก็ทำมั่ว ทำมั่วไป เอางูมาแล้วก็ต้ม แล้วก็เอาไทพอร์ตบอลออฟเดอะเวิร์มันตรงนี้ ใช่ นั่นแหละจบคลิปครับแล้วไปเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าบ๊ายบาย